วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Mirth Lite เพชรเกษม 63 ค่ะ หลังคาโมเดิร์นนะคะไซส์ XL ค่ะคุณลูกค้า เป็นแผ่นหลังคาที่ดีที่สุด มีการใช้งานที่ยาวนานและคงทนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบริษัท MASTER HOME ต่อเติมฝันในแบบของคุณนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Mirth Lite เพชรเกษม 63 ค่ะ ซึ่งที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมพรีเมียม 3 ชั้นค่ะ คุณลูกค้า ซึ่งลูกค้านะคะได้ใช้บริการงานต่อเติมบ้านนะคะ 2 ส่วนด้วยกันค่ะ คุณลูกค้า ส่วนแรกนะคะจะเป็นงานพื้นลานจอดรถด้านหน้าบ้านค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นงานห้องครัวไทยด้านหลังบ้านค่ะ ไปรับชมงานส่วนที่ 1 กันค่ะหลังคาหน้าบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะคะไซส์ XL ค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่าหน้าหลังคาบ้านหลังนี้ค่ะ จะมองไม่เห็นรางน้ำฝนนะคะ ที่เราได้ติดตั้งเลย ซึ่งนะคะทางเราเนี่ยได้ดีไซน์ออกแบบให้ตัวเหล็กกล่อง 6x2 อยู่ด้านล่างนะคะ และเหล็กกล่อง 4x2 นิ้วค่ะเทิร์นอยู่ด้านบน ซึ่งจะเป็นบัวออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าไปรับชมงานต่อไปกันค่ะ งานถัดมานะคะ คุณลูกค้าจะเป็นงานระแนงขอบวีผิวเรียบนะคะซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยชอบความ p r i v a t มากๆเลย ก็เลยติดตั้งงานระแนงตัวนี้นะคะ ชนกับขอบโครงหลังคาที่เราได้ทำไว้เลยนะคะ ซึ่งความสูงอยู่ที่1เมตร50 เซนค่ะ ซึ่งไม้ระแนงตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเลือกสีขาว ซึ่งจะตัดกับตัวเหล็กโครงหลังคาสีดำนะคะ ออกมาสวยงามและโมเดิร์นมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวขนาดความกว้างเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แต่คุณลูกค้าบ้านหลังนี้นะคะ เลือกใช้เป็นขนาดความกว้างอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ แบบที่ทางเราได้ทำไว้เนี่ยจะมีการตีกรอบระแนงนะคะ ซึ่งจะออกมาโมเดิร์นเข้ากับโครงหลังคาด้านหน้าบ้านค่ะ ที่ทางเราเลือกใช้ไม้ระแนงขอบวีผิวเรียบตัวนี้นะคะ ไม้ระแนงผิวเรียบขอบวีตัวนี้เนี่ยจะมีความคงทนต่อสภาพอากาศนะคะ แล้วก็สวยงามเข้ากับบ้านคุณลูกค้าค่ะ และแผ่นหลังคาที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะเป็นแผ่นหลังคาสีเทานะคะ ท้องสีขาวนวลแบบนี้เลยค่ะซึ่งดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แผ่นหลังคาทึบแสงตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นหลังคาบุฉนวน PU โฟมนะคะ ยี่ห้อบูสโคปแซกซึ่งยี่ห้อบูสโคปแซกนะคะ ลูกค้าจะมีการรับประกันตัวแผ่นหลังคาถึง 15 ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งเราเลือกมาแล้วว่าแผ่นหลังคาตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นหลังคาที่ดีที่สุด มีการใช้งานที่ยาวนานและคงทนมากๆเลยค่ะ งานต่อไปจะเป็นงานระบบแสงสว่างนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยจะติดตั้งระบบสวิตช์นะคะ สวิตช์ไฟ 1 จุดนะคะ แล้วก็แสงสว่าง 2 ดวง ซึ่งคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นโคมไฟกระบอกดาวไลท์ทรงกลมแบบนี้นะคะ สีดำค่ะ ซึ่งเข้ากับโครงหลังคาที่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะส่วนรางน้ำฝนตัวนี้นะคะ ที่เราเลือกใช้จะเป็นรางน้ำฝนสแตนเลสเกรด304 นะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยจะทาสี ซึ่งจะเป็นสีดำด้านเหมือนโครงหลังคาเลยค่ะ ซึ่งดูสวยงามและกลมกลืนมากๆเลยค่ะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นท่อ PVC นะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะคะ ขนาดที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 4 นิ้วนะคะคลาส 8.5 ค่ะคุณลูกค้า ที่เป็นสีดำอย่างนี้นะคะ ทางเราเนี่ยจะทาสีให้ดูกลมกลืนกับโครงหลังคามากยิ่งขึ้นนะคะ สีเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นว่าทางเราเนี่ยมีการก่อฉาบปูนขึ้นมาเพื่อปิดตัวเท้าเสาตัวนี้นะคะ ซึ่งการก่อปิดเท้าเสาตัวนี้นะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้เท้าเสาเนี่ยเกิดสนิมขึ้นมานะคะ เสาเนี่ยจะตั้งอยู่ทางน้ำไหลพอดีนะคะ ถ้าเราไม่ก่อปิดตัวเท้าเสาตัวนี้นะคะ อาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งการก่อตัวนี้เนี่ยจะทำให้งานของเรานะคะ ดูสวยขึ้นด้วยนะคะ และยังเกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ คุณลูกค้าสังเกตหรือไม่คะว่าลายกระเบื้องตัวนี้ค่ะ ที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ ลายเนี่ยเหมือนคอนกรีตสแตมป์เลยนะคะ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้นะเป็นกระเบื้องลานจอดรถที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สีที่คุณลูกค้าเลือกใช้ค่ะ จะเป็นสีจากัวเทานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนงานต่อไปนะคะ คุณลูกค้าและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ เราจะพาไปชมในส่วนของโซนห้องครัวไทยนะคะ ด้านหลังบ้านกันค่ะ ไปชมความสวยงามกันได้เลยค่ะ งานส่วนแรกนะคะ คุณลูกค้าได้เปลี่ยนจากกระจกไม้นะคะ เป็นประตูกระจกอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งติดตั้งด้วยความสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไปชมด้านในกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับห้องครัวไทยนะคะ ด้านหลังบ้านกันแล้วนะคะ คุณลูกค้างานแรกที่เราทำนะคะ จะเป็นงานโครงหลังคาห้องครัวนะคะ ซึ่งเราได้ทำการตั้งเสาสี่มุมเหมือนเดิม แผ่นหลังคาที่คุณลูกค้าเลือกใช้จะเป็นแผ่นหลังคาสีเทานะคะ ท้องสีขาว ซึ่งเป็นยี่ห้อของบูสโคปแสกค่ะ งานต่อมานะคะจะเป็นงานก่อผนัง 3 ด้านค่ะ จะมีด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหลังนี่เองค่ะ งานติดตั้งฝ้าฉาบเรียบนะคะ ซึ่งทางเรานะคะเลือกฝ้าจะเป็นฝ้าสีเขียวนะคะ ซึ่งมีลักษณะกันชื้นเมื่อเวลาลูกค้าทำกับข้าวนะคะ อาจจะเกิดการสะสมความร้อนนะคะ ขึ้นไปเกาะบนผิวฝ้า ซึ่งฝ้าตัวนี้นะคะ เป็นฝ้าที่สามารถป้องกันความชื้นละอองน้ำได้ดีค่ะ ส่วนใหญ่อาจจะใช้ฝ้าขาวธรรมดานะคะ ซึ่งเรามองว่าฝ้าตัวนี้นะคะ ลดปัญหาพวกนี้ได้ดีค่ะ เราเลยเลือกใช้ฝ้ากันชื้นสีเขียวที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนงานต่อไปนะคะ จะเป็นช่องโปร่งแสงนะคะ ที่เราติดตั้งให้จะเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ สีขาวขุ่นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่าเราจะได้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในห้องครัว ซึ่งเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ คุณลูกค้าก็ยังดูสว่าง ต่อมานะคะจะเป็นการติดตั้งระบบแสงสว่างนะคะ2จุดโซนฝั่งห้องครัวนะคะ จะเป็นไฟ warm light ค่ะ ดาวไลท์ครัวให้ค่ะ ซึ่งดูสวยงามและสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ คุณลูกค้าทางเราเนี่ยสามารถติดตั้งให้คุณลูกค้าได้ตามความต้องการเลยค่ะ ส่วนงานต่อไปนะคะ จะเป็นงานปูกระเบื้องผนังห้องครัวค่ะ ซึ่งเราจะปูกระเบื้องทั้งหมด 3 จุดนะคะ จะมีด้านซ้าย ด้านขวา และด้านหลังเหนือ top เคาน์เตอร์นั่นเองนะคะ มาดูลายกระเบื้องที่คุณลูกค้าเลือกกันค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ คุณลูกค้าเลือกกระเบื้องเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะคะ ซึ่ง match กับตัว top เคาน์เตอร์ตัวนี้มากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นกระเบื้องลายหินเหมือนกันนะคะ เรามาดูตัว top เคาน์เตอร์กันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตหรือไม่คะว่าบางทีเนี่ยครัวไทยที่คุณลูกค้าได้ดูผลงานมานะคะ มันอาจจะเป็นครัวที่คล้ายๆกัน แต่คุณลูกค้าต้องสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย รายละเอียดต่างๆของห้องครัวเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียว มาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าจะเห็น top เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ ที่ยื่นออกมาคล้ายๆครัว built-in เลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยดีไซน์ top เคาน์เตอร์ยื่นตัวนี้เพื่อป้องกันน้ำที่คุณลูกค้าอาจจะล้างผักหรือล้างทำความสะอาดอุปกรณ์อื่นๆนะคะ อาจจะกระเด็นโดนหน้าบานตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ยื่นออกมาสามารถป้องกันได้ดีทีเดียวค่ะ ซึ่งคุณลูกค้ามาดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ เป็นการตัดคิ้วเข้ามุม เข้าฉากตัว top เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ ซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยมีช่างที่มากประสบการณ์นะคะ ซึ่งทำงานต่อเติมบ้านมามากกว่า 1,000 หลัง เชี่ยวชาญเรื่องการตัดคิ้วเข้ามุมนะคะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้นะคะ สามารถเพิ่มความสวยงามให้กับห้องครัวของคุณลูกค้าได้มากเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าสังเกต top เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ เราจะไม่เห็นรอยต่อระหว่างกระเบื้องเลยค่ะ และฝีมือช่างที่เราได้เลือกให้กับคุณลูกค้าเนี่ยปูกระเบื้อง top เคาน์เตอร์ตัวนี้เนี่ยมองแทบไม่เห็นรอยต่อของกระเบื้องเลยนะคะ ซึ่งมองผ่านๆนะคะ อาจจะเหมือน top เคาน์เตอร์หินอ่อนเลยค่ะ คุณลูกค้า มันสวยงามและพิเศษมากๆเลยค่ะ มาดูการติดตั้งอุปกรณ์กันนะคะ hood ดูดควันตัวนี้นะคะ ลูกค้าใช้เป็น hood ดูดควันสีดำนะคะ ยี่ห้อเทก้านะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ยี่ห้อเทคโนแกสสีดำสวยงามและเข้ากับ top เคาน์เตอร์ตัวนี้มากเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการติดตั้งซิงค์ล้างจานนะคะ ซิงค์ล้างจานที่ลูกค้าเลือกใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ ยี่ห้ออีฟค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลองไปหายี่ห้อนี้ดูค่ะ ดูสวยงามและเข้ากับครัวไทยเรามากๆเลยนะคะ ส่วนงานต่อไปนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นงานติดตั้งตู้แขวนค่ะ ตู้แขวนที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะเป็นตู้แขวนลายไม้สีครีมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นยี่ห้อของพาราโซนะคะ และกั้นกลางด้วยตู้แขวนสีขาวยี่ห้อของพาราโซเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งดูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นงานติดตั้งระบบไฟนะคะ ซึ่งจะเป็นการเดินท่อร้อยสายไฟฝังผนังนั่นเองค่ะ จุดแรกจะเป็นปลั๊กฮูดดูดควันค่ะ จุดที่2นะคะจะเป็นปลั๊กหม้อหุงข้าวนะคะ จุดที่3เนี่ยจะเป็นปลั๊กอเนกประสงค์ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถวางไมโครเวฟหรือหม้อทอดน้ำมันอื่นๆได้เลยค่ะ และจุดที่4นะคะจะเป็นปลั๊กตู้อบนะคะ จุดที่5จะเป็นปลั๊กตู้เย็นค่ะ และจุดที่6นะคะจะเป็นปลั๊กพัดลมค่ะ งานต่อไปนะคะจะเป็นงานติดตั้งหน้าบานนะคะ หน้าบานที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะเป็นหน้าบานลายไม้สีครีมนะคะ ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับลายตู้แขวนเลยค่ะ ยี่ห้อที่คุณลูกค้าเลือกใช้จะเป็นยี่ห้อพาราโซนะคะ หน้าบานที่1จะเป็นหน้าบานเตาแก๊สค่ะ หน้าบานที่2จะเป็นหน้าบานถังแก๊สค่ะ หน้าบานที่3จะเป็นหน้าบานลิ้นชักค่ะ บานที่4จะเป็นหน้าบานซิงค์ล้างจานค่ะ ส่วนตัวช่องใต้เคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้าบางทีอาจจะคิดว่าติดตั้งหน้าบานเนี่ยอาจจะอับไปหรือเปล่า เราอาจจะทำเป็นช่องว่างอเนกประสงค์สวยงามแบบนี้ก็ได้ค่ะ งานปูกระเบื้องห้องครัวนะคะ กระเบื้องที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะเป็นกระเบื้องลายไม้สีเทาค่ะ ยาแนวเนี่ยจะเป็นสีขาวซึ่งตัดกับขอบกระเบื้องสีเทาสวยงามมากๆเลยค่ะ งานต่อมานะคะจะเป็นงานโซนฝั่งซักล้างค่ะ งานแรกนะคะจะเป็นงานหลังคาห้องซักล้าง2 step นะคะ คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่างานหลังคา2 step เนี่ยเราจะติดตั้งมุ้งลวดให้คุณลูกค้านะคะ 3 จุดด้วยกัน จะมีฝั่งซ้ายนะคะ คือฝั่งห้องครัว ฝั่งผนังบ้าน และฝั่งขวาค่ะ ซึ่งมุ้งลวดตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถถอดและเปิดปิดทำความสะอาดได้นะคะ งานต่อมาจะเป็นงานระบบแสงสว่างนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยเลือกใช้โคมไฟกระบอกดาวไลท์สีดำค่ะ ซึ่งจะเป็น match กับตัวโครงหลังคาที่มีสีดำด้านนะคะ แผ่นหลังคาโซนซักล้างนะคะ คุณลูกค้าเลือกใช้แผ่นหลังคาโปร่งแสง 2 แผ่นนะคะ เพื่อต้องการแสงสว่างจากธรรมชาติค่ะ โซนซักล้างนะคะ เราติดตั้งปลั๊กไฟอเนกประสงค์ 1 จุดนะคะ จุดที่2เนี่ยจะเป็นจุดปั๊มน้ำนะคะ งานต่อมานะคะจะเป็นการติดตั้งระบบประปาค่ะ ระบบประปานะคะก็จะมีการติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ และน้ำดีตรงฝั่ง drop ซักล้างนะคะ น้ำดี 3 จุดนะคะ 1 แท้งน้ำ 2 ฝั่งซักล้างที่ drop นะคะ ฝั่งที่ 3 ก็คือเครื่องซักผ้าตัวนี้ค่ะ น้ำทิ้งนะคะจะมี 2 จุดก็คือฝั่ง drop ซักล้าง แล้วก็น้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะคะ คุณลูกค้า เรามาดูฝั่ง drop ซักล้างกันค่ะว่าสวยงามขนาดไหน ฝั่งซักล้างนะคะ คุณลูกค้าเลือกใช้กระเบื้องที่เป็นเฉดเดียวกันกับฝั่งห้องครัวเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าเลือกใช้ลายหินอ่อนที่เป็นตารางแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นเนี่ยคุณลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องลายไม้สีเทาซึ่งเป็นเฉดเดียวกับห้องครัวค่ะ drop ซักล้างตัวนี้นะคะ ซึ่งเราทำให้กับลูกค้าเนี่ยเพื่อได้ใช้น้ำอเนกประสงค์หรือว่าซักผ้าถูพื้นหรืออื่นๆนะคะ ส่วนตัวบ่อพักตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดทำความสะอาดได้นะคะ ถ้ามันมีสิ่งที่สะสมมากเกินไปค่ะ งานติดตั้งระบบประปาปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ ปั๊มน้ำเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นระบบบายพาสนะคะ ถ้าไฟดับเนี่ยคุณลูกค้าก็ยังสามารถใช้น้ำได้ค่ะ
การที่คุณลูกค้านะคะได้เลือกต่อเติมบ้านกับบริษัท Master Home นะคะ เราเป็นเหมือน One Stop Service ค่ะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่การออกแบบนะคะ ก่อสร้างและส่งมอบงานให้กับคุณลูกค้านะคะ เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เรามีทั้งเพื่อนและผู้รู้ที่ให้คำแนะนำนะคะ ในด้านของวัสดุอุปกรณ์ที่คุณลูกค้าชอบและเลือกใช้กับห้องครัวนะคะ ทางเราสามารถให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ และวัสดุห้องครัวของคุณลูกค้า ว่าสิ่งไหนเนี่ยสามารถใช้กับห้องครัวของคุณลูกค้าได้บ้างนะคะ และวันนี้นะคะเราได้พาคุณลูกค้านะคะ มาชมผลงานการต่อเติมของบริษัทเราถึง 2 ส่วนด้วยกันนะคะ คลิปนี้นะคะน่าจะเป็นคำตอบของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ ส่วนคุณลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ไอเดียการต่อเติมของบริษัทเรานะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ